พวกนี้คืออาภรณ์ของท่านก่อนโดนส่งตัวไปจองจำ
เฮ้อมีแต่คาถาสยบมังกรที่หายไป นี่ก็ดึกแล้วจะอยู่นี่กับข้าหรือไง ไม่ลงทุนมากไปหน่อยเหรอ
ท่านลืมเหรอ ฝ่าบาทให้ข้าปรนนิบัติท่าน
โอ้ จริงสินะปรนนิบัติ เฮ้ เออแล้วยืนเฉยอยู่ทำไมแล้วตักน้ำให้ข้าหน่อยสิ ข้าจะโกนเคราเนี่ยนานๆโกนทีเคราเหนียวเหนียว เออเดินทื่อไปโน่นเลย <laughs> เนี่ยเราปรนนิบัติ โอ้ ผู้ชายก็ไม่ใช่ผู้หญิงก็ไม่เชิงยุบเออ รวดเร็วได้ใจจริงๆ
กับท่านต้องอย่างนี้
เออเออเออ อืม ยังไงแล้วนี่ต้องอย่างนี้ โอ้โห ถึง นี่อะไรแล้วอืมเออเอออ่าอ้าว มีโกนอยู่ในมือเจ้าแล้ว เอาสิโกนเคราให้ข้าหน่อยนะ เออสิ ไทเฮาสั่งเจ้าให้มาปรนนิบัติข้า จำไว้นะเจ้าอย่าหวังได้หน้าเลย ทรงต้องการให้คอยสอดแนมข้าอีกทั้งทดสอบเจ้าไปในตัวด้วย
ทุกๆคำที่ท่านพูด ข้าจะเก็บไปฟ้องฝ่าบาทให้หมด
เฮ้อ ลูกช่างฟ้องงั้นจะฟังนี่แล้วกันนะนางไม่เคยไว้ใจใคร เกิดเราเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยแล้วก็ แล้วนางจะยิ่งหวาดระแวงไปใหญ่ แล้วนางก็จะหมางเมินใส่เจ้า เออไงหยุดซะละคราวข้าไม่ได้อยู่ที่คอหอยนะ นี่อยู่ใต้ปากเนี่ยอืม ข้าขอแนะนำเจ้า จงทูลนางว่าเราไม่กินเส้นกัน นางจะได้โล่งอกไง
ให้ข้าเห็นซะก่อนว่าฝ่าบาททรงเป็นอย่างที่ท่านบอก
อย่าทำเช่นนี้เลย หากเจ้าไม่ต้องการ ก็จงอย่าฝืนตัวเอง
แต่ท่านต้องการไหม
โอ้โอ้ เหนียวนึบ อันนี้ เฮ้ยอุ้ย โอ้
ทำไมไม่เตือนข้า
ข้าให้แซ่เจ้ายังไม่เข้าใจอีกเหรอ
อย่ามาแตะข้า